ปัจจุบันวิวัฒนาการของอาหารญี่ปุ่นได้เข้ามามีอิทธิพลบทบาทต่อการใช้ชีวิตประจำวันของคนไทยมากยิ่งขึ้น ซึ่งสังเกตได้จากการที่ปัจจุบันมีร้านอาหารญี่ปุ่นมากมายทั่วทุกพื้นที่ในประเทศไทย แต่นั่นก็แหละค่ะ ปัญหาส่วนใหญ่ที่คนไทยเจอนั่นก็คือ ราคาของอาหารญี่ปุ่นที่มีความสูงมากพอสมควร ซึ่งไม่ใช่ว่าใครๆก็จะทานได้ แต่ก็มีหลายๆร้านที่พยายามเปิดขายในราคาที่ถูกพอสมควร แต่ก็อีกเช่นเคยค่ะ ร้านอาหารที่ถูกซึ่งเป็นการประหยัดต้นทุนจึงทำให้อาหารเนี่ยมีความห่างไกลจากของจริงเป็นอย่างมาก เราจึงอยากให้ทุกๆท่านได้ทานราเมงที่มีรสชาติแท้จริงจากญี่ปุ่น ในราคาที่ทุกๆท่านสามารถเข้าถึงได้ง่าย เป้าหมายของเราไม่ใช่เพียงแค่ว่าอยากให้คนไทยได้ทานอาหารราเมงหรืออาหารญี่ปุ่นที่มีราคาถูกเพียงอย่างเดียว แต่เราอยากให้ทุกๆท่านได้ทานรสชาติที่แท้จริงจากญี่ปุ่น โดยที่มีราคาที่เข้าถึงง่าย และทำให้ทุกๆท่านมีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาดูตัวธุรกิจของเราว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ เชิญค่ะ
SWOT ของธุรกิจราเมง S Strength จุดแข็ง หนึ่ง ธุรกิจของเรามีการลงทุนที่ไม่มากนัก แต่ได้รับคืนทุนเร็ว สอง ธุรกิจมีทำเลที่ตั้งที่อยู่ในย่านชุมชน ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ง่าย สาม เราใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพ สี่ ผลิตภัณฑ์ที่ได้จะมีความสดใหม่สะอาด และมีราคาที่ย่อมเยา และข้อสุดท้ายข้อที่ ห้า พนักงานทุกคนในร้านมีความรู้มีความสามารถและได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง W Weakness จุดอ่อนของธุรกิจราเมง หนึ่ง ธุรกิจราเมงเปิดร้านเริ่มต้นอาจจะยังไม่มีลูกค้าประจำ ดังนั้นเราจำเป็นจะต้องใช้กลยุทธ์ต่างๆ เพื่อสร้างลูกค้า อย่างเช่น การโปรโมทร้านค้า การแจกใบปลิว หรือสร้างเว็บบอร์ด สอง ในบางกรณีเราไม่สามารถที่จะควบคุมต้นทุนของวัตถุดิบได้ สาม เราขาดโอกาสในการที่จะขนส่งสินค้าตามที่ลูกค้าสั่ง และ สี่ เมื่อมีการจัดโปรโมชั่นเพื่อการแข่งขัน เราอาจจะมีผลกระทบในระยะยาวได้ ดังนั้นผู้บริหารควรจะมีการคิดการตัดสินใจอย่างถี่ถ้วนเหมาะสมกับธุรกิจค่ะ
O Opportunity โอกาสในที่นี้นะคะ หนึ่ง ไม่มีร้านค้าเดียวกันในพื้นที่ใกล้เคียง สอง ผู้บริโภคในปัจจุบันมีความต้องการอาหารที่หลากหลาย สาม ผู้บริโภคมีความกล้าที่จะจ่ายราคาที่สูงขึ้น ถ้าแลกมากับสิ่งนั้นมีความเหมาะสม สี่ การตลาดในด้านอาหารญี่ปุ่น มีแนวโน้มที่จะเจริญเติบโตมากยิ่งขึ้นค่ะ T Threat อุปสรรค หนึ่ง พื้นที่เช่ามีราคาสูงมากเกินไป สอง ค่าครองชีพที่สูงขึ้นทำให้อัตราค่าเช่าร้านสูงขึ้น สาม คู่แข่งมีจำนวนมาก ต้องสร้างความแปลกใหม่ในร้านอาหารให้ชัดเจนยิ่งขึ้น สี่ ลูกค้าค่อนข้างน้อยในบางช่วงเวลา ห้า พฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วทำให้มีการวางแผนด้านต่างๆ อย่างทันเหตุการณ์
ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะพาทุกๆท่านมาทำความรู้จักกับ The Business Model Canvas ของเราหรือที่ทุกๆท่านจะรู้จักกันดีในตัวย่อที่ว่า บี เอ็ม ซี นั่นเองค่ะ ตัวแรกเลยนะคะก็คือกลุ่มลูกค้าหลักค่ะ กลุ่มลูกค้าหลักของเรานะคะก็คือกลุ่มวัยรุ่นและก็บุคคลทั่วไปค่ะ บุคคลทั่วไปในที่นี้ก็คือวัยเรียน วัยนักศึกษา และวัยทำงานนั่นเองค่ะ อันที่สองนะคะ Value Proposition Canvas หรือคุณค่าหลักของผลิตภัณฑ์นะคะ นั่นก็คือเราเนี่ยจะมีการใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพ รสชาติเป็นรสชาติอาหารที่เป็นเอกลักษณ์ของเราเองค่ะ แล้วก็มีราคาที่ย่อมเยาลูกค้าทุกท่านสามารถเข้าถึงได้ง่ายค่ะ และก็ยังมีภาชนะที่โดดเด่นไม่ซ้ำใครแน่นอนค่ะ สามนะคะก็คือช่องทางการเข้าถึงลูกค้าค่ะ ก็จะมีลูกค้าเนี่ยจะสามารถเห็นเราได้จากหน้าร้าน ช่องทางออนไลน์ หรือเป็นการบริการ Delivery และสุดท้ายก็คือช่องทางบริการทางโทรศัพท์นั่นเองค่ะ ความสัมพันธ์กับลูกค้านะคะ Customer Relationship ค่ะ ของเรานะคะก็จะมีเป็นการจัดโปรโมชั่นค่ะ แล้วก็ในส่วนของการบริการของพนักงานของเรานะคะ ก็จะเป็นการบริการที่มีคุณภาพค่ะ แล้วก็ของเรานะคะก็จะมีการฟังความคิดเห็นจากลูกค้าทุกๆท่านที่มาใช้บริการค่ะ ค่ะ แหล่งที่มาของรายได้นะคะ นั่นก็คือเราจะมีรายได้จากการขาย ค่าขนส่งในบริการ Delivery แล้วก็ Tip Box เล็กๆน้อยๆจากลูกค้าค่ะ
หก กิจกรรมหลัก อัปเดตสินค้าทางเพจ จัดโปรโมชั่นใหม่เพื่อดึงดูดลูกค้า ประชาสัมพันธ์ให้รู้จักร้านมากยิ่งขึ้น เจ็ด ทรัพยากรหลัก มีเนื้อสไลด์ พนักงาน ช่องทางการติดต่อ สิ่งอำนวยความสะดวกในร้าน แปด มิตรภาพหลักนะคะ หนึ่ง คือแม่ค้า สอง ก็คือซัพพลายเออร์ และ เก้า โครงสร้างต้นทุน ค่าโฆษณา เงินเดือนพนักงาน ค่าเช่าอาคาร ค่าสาธารณูปโภค และค่าวัตถุดิบ
ทฤษฎี หก ดับเบิลยู หนึ่ง เอช นะคะ ประกอบไปด้วย Who What Why Who When Where และ How ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าธุรกิจราเมงของเราจะใช้ทฤษฎี หก ดับเบิลยู หนึ่ง เอช ได้อย่างไรค่ะ Who นะคะ ใคร กลุ่มลูกค้าของเรานะคะ ประกอบไปด้วย หนึ่ง วัยรุ่น สอง บุคคลทั่วไป สาม ผู้ที่ต้องการรับประทานราเมงสูตรเด็ด และ สี่ นะคะ เป็นผู้ที่มีรายได้ในฐานะปานกลางค่ะ คะซื้ออะไร หนึ่งเลยนะคะ รสชาติอร่อย เนื้อนุ่ม มีความสดใหม่ทุกวัน สอง ราคาเหมาะสมกับอาหาร สาม ใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพ สี่นะคะ ร้านค้าสะอาดถูกสุขอนามัย ห้า ร้านค้ามีอินเทอร์เน็ต และ หก นะคะ การจัดส่งมีการแพ็คสินค้าอย่างดี ส่งถึงมือลูกค้า ไม่หกเลอะเทอะ และมีการจัดส่งรวดเร็วทันใจแน่นอนค่ะ
ค่ะ Why นะคะ เหตุผลว่าทำไมถึงต้องมากินราเมงเนื้อสไลด์ที่นี่ คือ หนึ่ง เนื้อของที่นี่นะคะ เป็นเนื้อที่นำเข้าจากต่างประเทศ ซึ่งเนื้อที่นำเข้าจากต่างประเทศนะคะ ก็คือเป็นเนื้อที่มีความสดสะอาด มีคุณภาพ และต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นเนื้อระดับเกรดพรีเมียมกันเลยทีเดียวค่ะ สอง นะคะ สูตรในการทำราเมงเนื้อสไลด์ของที่นี่นะคะ คือเป็นสูตรที่เป็นสูตรต้นตำรับที่ไม่เหมือนใคร และบอกเลยนะคะว่าสูตรลับจริงๆค่ะ สาม นะคะ ราคากับคุณภาพของสินค้าเนี่ยบอกเลยว่า ย่อมเยาและเป็นพันธมิตรกับทุกคนเลยค่ะ ค่ะสำหรับกูนะคะ ผู้ที่มีอิทธิพลในการตัดสินใจซื้อราเมงเนื้อสไลด์ของร้านเรานะคะ ก็คือตัวแทนของทางร้าน ตัวเอง เพื่อน ครอบครัว ต้องบอกเลยนะคะว่าทุกคนล้วนมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจซื้อ ดังนั้น ในฐานะที่เราเป็นผู้บริการเราต้องสร้างความประทับใจให้กับทุกคน ถ้าเราสร้างความประทับใจให้กับทุกคนแน่นอนนะคะว่ารอบหลังเนี่ยทุกคนต้องกลับมาซื้อซ้ำแน่นอนค่ะ
ค่ะ เว้นนะคะ ซื้อเมื่อไหร่ หรือช่วงเวลาหรือความถี่ในการสั่งซื้อนะคะ หนึ่ง เมื่อรู้สึกหิวเวลาหลังเลิกเรียนหรือหลังทำงานนะคะ สอง นะคะ มีการรับประทานนะคะอาทิตย์อย่างน้อยอาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งค่ะ สาม นะคะ เมื่อมีการเมื่อมีงานเฉลิมฉลองหรืองานสังสรรค์นะคะ สี่ ช่วงเวลาที่สั่งสินค้าสั่งมีการสั่งซื้อที่สูงที่สุดนะคะ คือช่วงเวลา สิบเอ็ด โมงถึงบ่ายโมง และช่วงเวลา ห้าโมงถึงสองทุ่มค่ะ
Where นะคะ ซื้อที่ไหนช่องทางการซื้อสำหรับลูกค้านะคะ ก็คือ หนึ่ง หน้าร้าน สอง ออนไลน์ สาม Delivery ค่ะ How นะคะ ซื้ออย่างไร พฤติกรรมในกระบวนการซื้อสำหรับลูกค้านะคะ หนึ่ง ร้านค้าของเรามีพื้นที่กว้างขวาง สามารถจอดรถได้สะดวกสบาย สอง ร้านค้าของเราตั้งอยู่ถนนสายหลัก สามารถค้นหาได้ง่าย หรือสามารถค้นหาใน Google Map ได้ สาม ร้านของเราจะจัดโปรโมชั่นสำหรับวันสำคัญ เช่น วันวาเลนไทน์ วันพ่อ วันแม่ และมีโปรโมชั่นสำหรับวันเกิดนะคะ สี่ นะคะ ร้านของเรามีทิวทัศน์ที่สวยงาม สามารถถ่ายรูปได้ ห้า นะคะ หากลูกค้าไม่สามารถรับประทานอาหารที่ร้านได้ สามารถสั่ง Delivery ได้ค่ะ